เจอตรงไหนอะ
สนามบินพี่ ไม่ผมหาพวกมันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
ไอ้เซิร์ก มาดิ
ครับพี่
อยู่โซนอื่นครับเขาอยู่โซนอื่นที่อยู่ไหนกันนะ
พี่เตมาฝึกหมอแข่งกับผมก่อนพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวฝึกหัวแข็งก่อน มีอะไรบอกจะให้ดวนบอก
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยว พี่เล่นไม้อะไรผมเล่นไม้บูนะพี่เล่นไม้เบสนะผมอยากรู้ว่าไม้ใหญ่กับไม้บางมันเป็นไง
ได้เล่นมาเลย ไม่พี่ตูนไปฝึกต้องไปฝึกไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวจะลองหัวแข็งสูตรใหม่กับไอ้จุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอก
ใช่ ตัวนี้เกรียนจริงพี่
ไม่มันอยู่ในเกมพี่ไอตีอะมันโกหกเรา
ไม่ได้โกหก
มันอยู่เซิร์ฟหลักมึงจะเอาไงมึงจะเข้ามาเล่นหรือไม่มาเล่นแค่นั้นเองตีมึงไม่จำเป็นต้องโกหกผู้ใหญ่เว้ยน้อง
โกหกไหน โอเค ไม่ ไอ้แจ็คมันบอกไง
เออ พี่โอ้ยพี่เอ้ย
ไม่ไปเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่งมาไอ้แจ็คบอกให้พูดอย่างเงี้ยเอาให้ทำไง ไอ้จุก
<laughs> ว่าแล้วไอ้แจ็คหาเรื่องให้เราโดนด่าเนี่ย
ไม่คือเข้าไป training ทำอะไรครับอันนี้โอ้เพิ่งเอาไม่อยู่เพิ่งเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่งมา อันนี้คืออะไร
มาซ้อมให้พี่ตูนไง
แล้ว
จะไปเล่นดอทเดย์กัน
อ๋อ
เออแต่เราไม่เล่น teamfight นานแล้วนะพี่ตีพูดถึงอ่ะ
เออ teamfight ว่ามัน teamfight ดิเนี่ย teamfight ดิไม่ได้ซ้อมนานเลย
ไปห้องล่างอะพี่ห้องล่างมาพี่ ล่างพวกไอ้นั่นอะพวกไอ้เจ็ดอะไอ้เนี่ยพี่ไอ้บอยพี่เอ็นดูนะ
ในห้องล่าง คือ
ถ้าเจอเขาไหมพี่
ไม่มันก็ให้คนในเมืองจัดทีมมาก็ได้ ง่ายกว่า เอาไงจะเล่นหรือไม่เล่นนะไม่เล่นจะได้นอนแค่นั้นเอง ก็มันก็ละลาย
เฮ้ยคอมค้างอะพี่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรีคอม
ไอ้เหี้ยนี้อันนี้ใครเล่นกับกูเนี่ยไอ้เซิร์ฟเข้ามายัง
นี่ไงก็ผมเนี่ยเซิร์ฟ
อ๋อเหรอ
ไหนมึงอยู่ไหนกูอยู่สนามบินไม่เห็นเจอใครเลย
ไอ้เซิร์ฟเหรอ ตัวมึงวาร์ปจัดอะไอ้เซิร์ฟ
อยู่ตรงโกดังสนามบินปะ อยู่ตรงไหนวะ ได้ยินกูไหม
เนี่ยพี่ที่คนต่อแถวเยอะๆเลยอะ
อยู่เนี่ย
ทำอะไรกันอะ ต่อแถวทำอะไรกัน
แม่งมันจะเล่นเนี่ยพี่ผมซ้อมกับไอ้เซิร์ฟนะซ้อมมีด กี่ศูนย์มาเซิร์ฟมา 0-0นึง
อยู่ที่ไหนอะ
ได้ได้
นับเดนับเด
ไอพี่ตัวไหนพี่คนไหนอะพี่พี่โดน
มึงอะคนไหนอะ
ผมใส่หมวกแดงถอดเสื้อกางเกงลายทหารอะพี่ ป่ะผมวิ่งอยู่แถวเบียดเนี่ย ไม่มีแน่เลยเนี่ยกางเกงไอ้นี่ป่ะกางเกงเอ็มมาพี่
รู้แล้วว่าทำไมกูพลาดเพราะว่ากูกด shift แน่นอนเลย ปล่อย shift อ๋อกูชอบกด shift เว้ย กด shift ค้างอ่ะ
อืม
บางทีมันไม่แทงให้อ่ะเวลาจังหวะที่แบบโดนแทงเร็วมา
กลับมาติดตามแล้วครับคุณลุงงง
ครับ เอ้ยมันไม่ค่อยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ว่ะมันต้องกด shift ตลอดว่ะ
กด boost ต่ำไม่ค่อยดีนะพี่ตูนกด boost ต่ำเข้าคนอะ
ไม่อะ
ต้องกดไอ้เซิร์ฟมันกด shift ตลอดปะ
ได้
ถ้าเจอคนเจอคนเล่นเป็นมันตีเข้าหัวเลยพี่
พี่ ไม่ค่อยได้ปล่อยเท่าไหร่
reflex โหดๆอ่ะพี่
เอ้ยคอมเป็นไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟโคตรลำเลยสัตว์ ถ้าไอ้เหี้ยเซิร์ฟโคตรแปลกอ่ะ
User joined your channel.
ไอ้แจ็ค
อะไรครับเมื่อกี้ไปเข้าน้ำมาว่าไง
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟแม่งลำเกินไอ้เซิร์ฟมึงดู stream พี่ดิไอ้เหี้ย
รู้อยู่พี่รู้อยู่รู้อยู่
ไอ้เหี้ยมึงเล่นลำอ่ะ
พี่ต้องแก้ไม้นี่พี่ด้วยพี่ตูนไม้เหวี่ยงพี่
โคตรล
ไม่อะ
เหวี่ยงเยอะไม่ดีพี่
เสียปะ
เหวี่ยงเยอะไม่ดีเหรอ
ใช่เหวี่ยงเยอะโดนสวนแบบ
เดี๋ยววันหลังเรา live Discord เอา ก็หาดี live Discord อะ
เสียมึงว่าเสียปะมึงว่าเสียปะ
แบบ
เสียจริงไอ้เหี้ย
เราทำปากเลย
ไอพี่เหวี่ยงปั๊บเนี่ยปะผมจะตีพี่อะถ้าแบบผมเป๊ะจริงๆอะ
ำเหี้ยเซิร์ฟโคตรลำเลยสัตว์ น่าจะสิทธิ์เลยอะเกรดสี่อ่ะไอ้สัตว์
ไปไหมครับตีกับเพื่อนอยู่ครับไปตีกับพี่อยู่ครับ
แล้วพี่ตูนอ่ะพี่ตูนอยู่ไหน
เขาอยู่ผมไหมพี่สนามบินล่าง
ไม่จุกอยู่
มันมีอย่างหนึ่งนะพี่ถ้าพี่
เมื่อกี้สองคนกับพี่มึงนี่ไปไม่ลากูเลยนะ
ไอ้แจ็คไอ้เหี้ยไปแล้วลามึงได้ไงล่ะไอ้เหี้ยกูนี่จะโดนกูนี่รับคนเดียวไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
อุ้ยเนี่ยพี่ตัวแข็งเงี้ยพี่ตูนเดี๋ยวเลยบอกเลยสวนได้หมด
ให้รับเนี่ยให้รับนี่
ตัวแข็งเวลาโดนตีอ่ะพี่ที่กดเลยอะพี่ที่กดอ่ะ ระวังเจอทิกนะพี่
ลุงสอนหน่อยดิแทงหลังทำไงอ่ะ ได้ปะ ที่แบบแทงทีนึงแล้วแบบอนิเมะเลยอ่ะสอนหน่อยอ่ะ
ต้องปิด stream อะ
หรอ ใช่ที่เราที่พี่เคยบอกตอนนั่งคุยกันบนรถปะ ไม่ใช่หรอ พี่เคยบอกอยู่นะนั่งคุยบนรถอะ
เออ
พี่ถ้าพี่เห็นแบบคนเล่นแบบผมอะพี่แบบหันหลังให้อะพี่
ไอจุกมึงโพสเลยไอจุกมึงโพสเลย66
เอาแบบนึงพี่ถ้าพี่เจอแบบคนเล่นแบบผมเนี่ยแบบรอให้พี่ตีใช่ปะแล้วค่อยสวนอะ พี่ไม่ควรตีธรรมดาเข้าพี่ตีแบบตีที่แบบที่พี่เอสสอนนะพี่ที่แบบบูทเข้าอะ
66สนามบินล่าง6สนามบินล่างโพสเลย
แนวอื่นนะพี่แนวนี้มันแหลกอะ
เชียร์กดวิ่ง
ยี่จุกสู้ฉลามกูก็ไม่ได้มึงจะหาป่ะ
อะไรวะ พี่อะไรกูสอนไม้พี่กูสอนไม้พี่ตูนอยู่ ไอ้บ้าพี่พอผมรวมถ้าพี่ตีแบบคลาสสิกโดนอะ ตาเจอหันหลังอะพี่นั่นแหละควรทำพี่
จะฝึกปากฉลามก่อน โอ้โห เฮีย
เชียสตัน อ๋อมีผับดีว่าอ๋อพวกไอ้เฮียแจ็คไปเล่นไปเข้าผับกันไอ้สัตว์
แหลกจัดว่ะ
ในนี้มีผับด้วยเหรอ
ไม่มี
ตัวไป
ซ้อมนี่ไง
เนี่ยแทงเอ้ยแต่ยาเจ็บ
ตัวกบ F1 อะพี่หนึ่งแล้วก็รูปโลกแล้วก็ channel 3พี่
ไม่พี่จะโพสต์ว่า66ทำไงอะ ไอจุกโพสให้กูหน่อย
ผมโพสไม่เป็นเหมือนกัน
66 3บินล่างเออเนี่ย
มันแหลกเกินตรงนั้นอะ
อ๋อไอ้เฮียเซิร์ฟมันจะรอให้นี่ปุ๊บแล้วจะเล่นสายหลบอย่างเดียวไอ้เฮีย คือกะหลบอย่างเดียวว่างั้นไอ้หนอง
เอา6เลยรอ66นะรอ6นะรอ6อยู่นะ
ก็คือผมใจร้อนตีพี่นะ ผมไม่ได้เน้นอะเน้นหัวผมใจร้อนนั่นแหละพี่แบบจังหวะสวยนั่นแหละพี่
เออ
เล่นหลบเหรอกะแทงหลบเหรอไอ้สัตว์ ไอ้66มาแล้วมาดิ
เลยครับ อ้าว ผมก็บุกอยู่แต่ผมจะรอมุมเฉยๆบางทีมุมมันไม่ได้บุกไม่ได้
เล่นสายหลบไอ้เหี้ยใครๆก็เล่นได้ไอ้เหี้ยรอแทงรอแทงรอแทงอ๋อที่มึงฆ่าเขา1-1ได้ก็เพราะหลบอย่างเดียวไง
ไม่รอ
ไม่สายบุก
พี่รอดิอ่ะ พี่รอดิ ผมรอที่ไหนเนี่ย
เอาดิ
แล้วพี่
เพราะตี
ที่ผมบอก
ตีทีแรกไม่คิดแล้ว
ใช่ไอพี่คือแบบ1-1มันไม่ควรไปเปิดเขาก่อนพี่จะเจอพวกหันหลังอะ จะรอแบบผมจะรอตัวแข่งแล้วยิงตีพี่เลยอะ พี่ควรทำ
มึงรอเห็นไหมมึงรอให้แทงก่อนหนึ่งทีเว้ยเฮีย
ใช่เนี่ยพี่แบบก็ใจเย็นอ่ะเดี๋ยวมันก็ใจร้อนตีพี่ไม่พี่ก็บู๊ลมแต่ผมเงี้ยเนี่ยผมก็บู๊ลมเข้าพี่ถ้าพี่แบบเล่นอย่างเงี้ยหน้าใส่ผมอ่ะ
ไอ้จุกพี่ตูนมาเร็ว
อยู่แนวหนึ่งใช่ไหมพี่
ๆเออมาเนี่ยอยู่กันแล้วเนี่ย
กับแนวหนึ่งอะพี่ F1 แล้วก็รูปโลกหนึ่งครับโนเบลไอโนเบลอยากเล่นด้วย
นะครับ
โดนมุมมองอีกแล้วเอ้ยไอ้แจ๊
หนีกัน
พี่สู้ผมไม่ได้วะพี่เพียรลองไหม
มาเลยมาเลยมาเลย
คนแหลกอ่ะคนอย่าง
เหี้ยอะไรตืดๆวะ
เออผมก็ดังเหมือนกัน
ดังเหมือนกัน
โอ้ดัง
มาดิเฮ้ยมาดิ66อ่ะมาดิใครจะเล่นอ่ะมาดิ
คุณดูผ่อนดีกว่าผ่อนดีกว่า
มาเลย
ลืมลำซัมโบ
งานเลยพี่เก็บงานเลยพี่เก็บงานเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่